สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่ที่โลตัสพระราม 4ครับเราจะไปเยี่ยมชม Decathlon นะครับได้ข่าวว่ามีสินค้าตัวใหม่ออกมานะครับ เป็นเต็นท์นะครับ 3P ของ a p i n e นะครับ HM100 นะครับ Ultra Fresh นะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูที่ช็อปกันดีกว่าว่าลักษณะเป็นยังไง เห็นเขาบอกว่ามุ้งเยอะมากมันน่านอนเย็นฉ่ำสบายนะครับเหมาะสำหรับเมืองไทยบ้านเราครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโลตัสกันเลย ว่าโลตัสที่นี่สาขาเขาใหญ่มากครับไปเราไปดูกัน สวัสดีครับ อันนี้คือเจ้า MH100 Ultra Fresh ครับ เป็นเต็นท์รุ่นใหม่นะครับ เหมาะสำหรับ 3 คนนะครับ เหมาะสำหรับเมืองไทยครับ มีหลังคานะครับ แยกชิ้นนะครับ Flysheet สีขาวนะครับ บวกกับความสวยงามของสี green นะฮะ สี เขียวแบบ เขียวอ่อนๆ เข้มๆ เอ๊ยยังไง พื้นก็ ไม่ได้เป็นแบบ ถุงกระสอบแล้วนะครับพื้นเป็นเต็นท์สวยงามนะครับผม ดูมุ้งเขาเลยครับ มุ้งยังเยอะครับ โล่งโจ้งครับ แยกชิ้นกันนะครับ เป็นทรง โดมกากบาทนะครับ แล้วก็มีหลังคา Flysheet ครึ่งใบสีขาวนะครับ มี เขาเรียกอะไร เพิงด้านหน้าหน่อยนึงนะ เทเลสนิดนึง ให้มาหน่อยนึงนี่ครับ เสาแดงๆเนี่ย มีที่สวมอย่างดีนะครับ หลังคาเขา ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทครับ ดูมุ้งครับ เข้าไปดูด้านใน ครับ ถือว่านอนสบายนะ 2 คนนะกำลังดีครับ มุ้งครับ นี่มุ้งล้วนๆเลยนะ ข้างบนก็เป็นมุ้ง ครับ ที่ใส่ของ มีที่ห้อยตะเกียงด้วยนะครับ ที่ห้อยตะเกียง ที่ตักผ้านะครับ โอ้โหน่าเรียนเลย แต่ถ้ากางจริงเขาก็จะดึงให้ออกไปนะ ให้ลมมันเข้านะ เหมาะสำหรับคนขี้ร้อนนะ ประตูเปิดได้2ทางนะครับทางด้าน ข้าง กับด้านหน้านะครับ แล้วก็มีที่เก็บมุ้งนะครับ ลองซิป โอ้ อันนี้คือเปิด มุ้งครับ อันนี้ก็มุ้งอันนี้ก็มุ้งอันนี้ก็มุ้ง โคตรเย็นอ่ะ ผมว่าน้ำไม่เข้าหรอกเพราะว่าข้างบนมันจะเป็น Flysheet เหมือนที่เรา กางกันอยู่แล้วนะครับเป็นเนื้อผ้าเดียวกันนะครับ ที่เขามีขายนะครับ ถ้าเราสบายใจก็กางกันอีกรอบหนึ่งนะครับพื้นที่เข้าออกจะได้ไม่เปียก ตอนนี้เป็นหน้าต่าง ปิดได้ให้ ความเป็นส่วนตัวนะระดับหนึ่ง ก็อาจจะมีรู อาจจะไม่ส่วนตัวมาก เปิดประตู ได้ โคตรชอบเลย ราคาย่อมเยาเลยครับ อุดหนุนกันได้นะครับที่ Decathlon นะครับทุกสาขานะแล้วก็ระบบออนไลน์นะ เดี๋ยวมีเต็นท์ใหม่ๆเดี๋ยวจะแนะนำกันอีกทีนะไปดู รายละเอียดกันดีกว่า แบบนี้นะครับสวยงามนะครับสีซิปคือจะเป็นสีส้ม มีที่เก็บหน้าต่างนะครับเก็บประตูนะครับ ซิป2ทางนะครับข้างนอกข้างในนะครับ พื้นดีนะครับ มุมนะครับทำมาอย่างดีนะครับ ตรงนี้แกะออกได้ครับแกะออกได้ โอ้ถือว่า กว้างนะ ลองนอนลองนอน ผมสูง170นิดๆนะ เฮ้ย แก้วอ่ะแก้วแก้ว โอ้นั่งสบายเลยซื้อโดนัทกินได้ด้วยเนี่ยฝั่งนู้น เราไปดูภายนอกกันดีกว่า เสาจะเป็นเสาไฟเบอร์นะครับ ปกติของ Decathlon นะแข็งแรง สู้ลมได้นะครับ เชือกด้านหน้าจะเป็นสีแดงนะครับเขาจะมีแถบสี เหมือนกันทุกรุ่นนะครับ แต่ขอเกี่ยวเป็น พลาสติก ตัวใส่ เสาเต็นท์จะเป็น ถุงนะครับ นี่ก็เป็นถุงนะนี่จากด้านหลังนะฮะ เขาจะแยกสีนะฮะ นะ สีตะขอ ต้องตรงสีกันนะฮะ อันนั้นตะขอแดงนะครับ แล้วก็ ตะขอแดงเกี่ยวตะขอแดงนะครับ เสาแดง เสาแดงก็เป็นถุงแดงนะครับ เสาแดงก็เป็นถุงแดง เชือกมานะครับ ก็จะดึงมาอย่างนี้นะครับ ลมก็จะเข้าอ่ะ มันน่าใช้จริงๆเลยเนี่ย ฝั่งนี้ก็เป็น สีเขียว เก้าอี้ก็ราคาขึ้นแล้วครับ550แล้วนะครับ เข้าดีนะ เข้าด้านข้าง นะพอเราปิดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนกันนะครับ มาดูแล้วเหมาะสำหรับคนขี้ร้อนนะฮะลืมพกพัดลมนอนได้ เหมาะสำหรับเมืองไทยบ้านเรานะ แล้วก็ความสูง210เนี่ยนอนได้เลย สบาย อันเนี้ยเก็บไว้นอนคนเดียวก็ได้ราคาโคตรถูกเลย 2,500 บาทครับรีบซื้อนะครับเดี๋ยวแอบขึ้นอีกนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย ไปก่อน โอ้ครับ ตอนนี้ ก็เรียกอะไร Quechua เบสอภินัทครับ อัพราคาขึ้นนะครับ เป็น 4,500 นะครับ ถุงสวยมากเลย โอ้โหนะครับ อันนี้คือชุดหม้อ 4 ใบนะ ราคาขึ้นนะครับ เป็น 1,500 บาท จากเมื่อก่อนมันจะเป็น 1,200 นะครับ อันนี้ชุด 2 คน อัพราคามาเป็น 1,200 จากเมื่อก่อนเป็น 1,100 หรือ 800 เนี่ยแหละ วันนี้เราหลงประเด็น โอ้ราคาผ้าปูนะครับ 6 คน 650 บาทนะครับผ้าปูเต็นท์นะฮะ ด้านใน 4 คน 350 บาท ถุงนอนครับ 650 บาท 10 องศา 2,000 บาท